หนึ่งนาทีสามร้อยหกสิบองศาไปกับบอลสวนหลายสำนักภายในหนึ่งนาทีเมื่อวานไทยแลนด์ปูนปูนเป็นไงล่ะก็จบไป สองสอง ก็เจ้าเจียไปฮะก็จุดโทษแพ้ไปฮะก็ยินดีกับอิรักด้วยฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไทยแลนด์ปูนปูนด้วยฮะคิงครับครั้งนี้ไม่ได้แชมป์ฮะสำหรับค่ำคืนวันนี้ฮะจานเคพาลุยฮะรอบคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เช่นเคยฮะมีกินมีใช้กับจานเคแน่นอนนะจานเคมองไปที่โปรตุเกสนะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของด้านลักเซมเบิร์กต้องบอกว่าโปรตุเกสฮะเกมหลังพวกเขาชนะรวดนะอยู่จ่าฝูงไม่แปลกใจในกลุ่ม เจ แน่นอนนะส่วนทางด้านทีมเยือนลักเซมเบิร์กฮะต้องบอกว่าผลงานสามเกมที่ผ่านมาพวกเขาในคัดเลือกยูโรเนี่ยเก็บมาได้เข้าแนนเก้าคะแนนชนะรวดนะ วันนี้ต้องบอกว่าฮิตเจอกันในนัดแรกที่บ้านลักเซมเบิร์กเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงต้นเลยในรอบคัดเลือกนัดแรกในช่วงนั้นเนี่ยโปรตุเกสกดถล่มมาได้ว่าหกประตูต่อศูนย์นะวันนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยแนวต้านสามเสาไฟฟ้านิดๆนะหญิงสามถึงเสียหูไอ้สหายจานเคมองมาเลยเรื่องตัวเล่นมีอย่างอ่าโบรินโดซินวากอนซาโลลามอนลาฟาเอลเลอาฮะคุณภาพขับแก้วฮะส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยโอ้โหลักเซมเบิร์กฮะก็ต้องบอกว่าอย่ามองข้ามไปเลยนะสามเกมพวกเขาชนะมาได้เก้าคะแนนเกมรับพวกเขาทำผลงานได้ดีแต่จานเคมองว่าวันนี้โปรตุเกสเอาชนะแน่ๆและอาจารย์มองด้วยว่าวันนี้ไม่ในบ้านสถิติเจอทีไรฮะบันไลทุกทีบันไลลักเซมเบิร์กทุกทีจานเคให้เลือกเชียร์ไปเลยครับเจ้าบ้านอย่างโปรตุเกสนะครับยิงทะลุแน่นอนเลเอากำลังอยากยิงในทีมชาติเลยฮะมองไปเลยครับโปรตุเกสไฝทองไม่ใช่ขนมแต่ของดี ให้พวกเรามีกินมีใช้ฮะโชคดีมีชัยฮะโชคชัยมีงัวขอฝากติดตามมาด้วยครับหนึ่งนาทีสู้ลีกช่องใหม่จานเค